ยังกินบ่เบิดเลยจ้า อันพอดีเจ้าที่มาก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อนๆ มาเด้อ มากินลาบหมูนำกัน มากินลาบหมูนำกันจ้า ทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า จะได้มีโชคมีลาภนะคะ อาจจะช้าไปนิดนึง เพราะว่าปีใหม่ป้าหนาก็อย่างที่บอกนะคะ ช่วงปีใหม่ อันสุขภาพก็ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะคะ ไปฉีดวัคซีนมา ไปฉีดเข็ม 3 มานะคะ มาเด้อค่ะ ลาบหมูอันบ้านวังโค้งจังหวัดเพชรบูรณ์ ไผมากินนำก็ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้มีลาภลอย แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ตาแซ่บคักจ้ะ กินให้เสร็จก่อนเจ้าที่จะมานะคะ <laughs> เจ้าที่คือลุงเดอนะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็จะมาเปิดทีวีดูค่ะเพื่อนๆ ป้าหนาก็เลยต้องชิงแอบกินก่อนนะคะ ถามเพื่อนแล้วค่ะ เพื่อนไม่กินข้าวเย็นนะคะวันนี้ เป็นทางใดกันแด่คะเพื่อนๆ สบายดีกันทุกคนนะจ๊ะ เฮงๆ ปังๆ กันนะคะ ปีใหม่
คุยลาบ
ลาบหมูนะคะ เป็นลาบหมูค่ะเพื่อนๆ บ่แม่นลาบเนื้อ แซ่บเวอร์นะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าแซ่บเวอร์ นานๆจะได้ทำกินเองจ้ะเพื่อนๆ ลาบหมู บางครั้งทำก็ทำง่ายๆจ้ะ ก็คือเอาหมูสับเนี่ยไปคั่วก่อนแล้วก็มาปรุงเครื่อง อันนี้เอามาคั้นก่อน จากดิบๆนะคะ เอามาคั้นใส่เกลือใส่บักนาวก่อน สูตรบ้านข้อยเป็นจังซี้เด้อ พ่อแม่พาทำเนาะ กินกับบักพริกทอดแซ่บจังจ้ะ สงสัยต้องตัดสินใจซื้อหวดแล้วค่ะเพื่อนๆจ้ะ เพราะว่าอันข้าวเหนียวมันติดมือจัง เพราะว่านึ่งกับอันผ้าขาวบาง นึ่งกับผ้าขาวบางแล้วทีเนี้ยมันอีแบบโดนน้ำหลายเนาะ มันอีแสะๆแด่ สงสัยไปเห็นหวดกับอัน หม้อนึ่งก็ว่าก็เดี๋ยว ต้องตัดสินใจซื้อแล้วจ้ะ แต่มันบ่ค่อยได้นึ่งกินบ่อยเท่าใดนะข้าวเหนียว สถานการณ์ตอนนี้ก็ เห็นเพื่อนๆของเรานะคะ อัน เป็นวิบวับกันหลายคือกันเนาะ ก็ขอให้ หายเร็วๆกันเด้อจ้าเพื่อนๆ ส่วนไอร์แลนด์ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 20,000 กว่าจ้ะ 20,000 กว่าคนเนาะต่อวันเลย เพราะว่าไอ้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเขาไปแบบ เขาไปกินไปดื่มแล้วก็ไปสังสรรค์ไปพบปะ ครอบครัวกันหลาย มันก็เลยทำให้ยอด สูงขึ้นเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยรุนแรงเท่าใดเพราะว่าอันวัคซีนที่เฮาฉีดไปให้มันก็บรรเทาความรุนแรงได้จ้ะ เพื่อนๆค่ะ
Pen pen.
เพื่อนเพื่อนค่ะ
Pen pen.
อันยังกินบ่เบิดเลยจ้า อันพอดีเจ้าที่มาก่อน <laughs> นี่ป้าน่ายังกินบ่เบิดเลย อันเจ้าที่มาก่อนค่ะต้องคืน
Lovely.
พื้นที่ให้เจ้าที่ละค่ะ You are the owner of this sofa, yeah?
I'm the owner of this sofa.
Yeah.
But when I'm not here, takes over the whole place. Translate, little woman takes over big place.
<laughs>
No problem, pun pun.
ผู้หญิงตัวเล็กๆ take over นะคะ อัน เดี๋ยวป้านาขอทานให้เบิดก่อนเด้อค่ะ เหลืออีกหน่อยนึงจ้ะเพื่อนๆ พอดีลุงเดินมาแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเพิ่นอยากดูทีวีจ้ะ เพิ่นก็เลยว่าขอร้องอะ ขอร้อง <laughs> please
Please,
Give
may I watch telly?
<laughs> ลุงเดอขอร้องนะคะ ให้ฉันดูทีวีหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าหนากับลุงเดอขอลาไปก่อนนะคะ It's time to say goodbye ลุงเดอ bye bye สวัสดีค่ะ
Goodbye.
ลุงเดอ happy มากเลยเนี่ย happy มากเลยอยากดูทีวีนะคะ
Like, subscribe,
And comment.
comment. Banana, Lunder, and comment.
Comment. Yeah.
I said comment, yeah.
นะคะอย่าลืมนะคะ รบกวนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Oh.
อย่าลืมกดติดตามป้าหนาแล้วก็ลุงเดินนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Let people know about Na's red cheek.
<laughs> แก้มแดงค่ะ เพราะว่าอัน ก่อไฟค่ะ ก่อไฟนะคะ
ก่อไฟครับ
โอเคค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับครับครับ ครับครับ